ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ แมวโรโบนตระกูลปีศาจ เรื่องราวทั้งหมดของหนังเริ่มต้นที่คฤหาสน์ไม้เก่าๆหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ไกลจากผู้คนบ้านไม้หลังนี้ที่ไม่เคยมีใครอยู่อาศัยมานานกว่าสามสิบปีตอนนี้คุณนายแมโรโบนก็ได้พาลูกๆทั้งสี่คนย้ายเข้ามาที่นี่อดีตที่ผ่านมาอย่างยาวนานบ้านไม้หลังนี้เคยเป็นบ้านที่คุณนายแมโรโบนอยู่สมัยยังเป็นเด็กส่วนพวกลูกๆทั้งสี่คนที่ตามแม่เข้ามาในบ้านพวกเขาก็ดูไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ที่จะได้มาอยู่ที่นี่พอขึ้นไปบนชั้นสองคุณนายแมโรโบนก็บอกลูกๆให้ลืมเรื่องราวในอดีตซะจะไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายกับเราได้อีกต่อไปแต่ว่าหนุ่มน้อยที่มีชื่อว่าแซมก็เหมือนไม่ค่อยมั่นใจแซมยังคงกลัวมากว่าเขาคนนั้นจะตามหาเราเจอณจุดนี้ของหนังเรายังไม่รู้นะครับว่าทั้งห้าคนกำลังหนีอะไรกันมา หลายวันต่อจากนั้นพี่น้องทั้งสี่คนก็พากันไปเดินเล่นในป่าที่มันอยู่ไม่ไกลจากตัวบ้านธรรมชาติรอบตัวนั้นช่วยเยียวยาจิตใจให้พวกเขารู้สึกดีขึ้นเดินกันต่อไปได้สักพักสี่พี่น้องก็เดินไปเจอกับก้อนหินขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับหัวกะโหลกหนูน้อยแซมพอเห็นก็รู้สึกกลัวไม่กล้าเข้าไปใกล้แต่แล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงของเด็กผู้หญิงดังออกมาจากหลังก้อนหินหญิงสาวปริศนามอบหมายภารกิจให้ทั้งสี่คนทำหากว่าพวกเจ้าเป็นคนดีจะสามารถเดินผ่านช่องหินนี้เข้ามาได้แจ็คพี่ชายคนโตที่อยากรู้ว่าอะไรอยู่ด้านหลังก้อนหินก็เลยเดินนำน้องๆเข้าไปคนแรกแล้วพอทั้งสี่คนข้ามก้อนหินมาได้พวกเขาก็ได้เจอกับสาววัยรุ่นน่ารักคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอลลี่เอลลี่เธอเป็นลูกชาวไร่ที่อยู่บนภูเขาอีกฟากหนึ่งเอลลี่ที่ไม่มีเพื่อนบ้านแถวนี้เลยสักคนก็เลยได้เข้ามาเป็นเพื่อนกับพี่น้องตระกูลแมโลโบนความน่ารักสดใสของเธอนั้นทำให้เด็กทั้งสี่คนสามารถวิ่งเล่นได้อย่างสนุกสนานใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่แสนจริงใจรอยยิ้มที่เอลลี่บรรจงหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเก็บภาพเอาไว้พวกเขาทุกคนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แต่มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงแห่งความสุขภาพลวงที่ทำให้พี่น้องทั้งสี่คนรู้สึกเป็นเด็กจริงๆแต่ว่าความสุขเหล่านี้มันก็ช่างแสนสั้นเพราะนี่จะเป็นฤดูร้อนครั้งสุดท้ายที่พวกเขาทั้งสี่คนจะได้ยิ้มออกมา หลายวันต่อจากนั้นคุณนายแมโรบนที่ป่วยหนักมากก็ได้เรียกให้ลูกชายคนโตอย่างแจ็คขึ้นมาคุยคุณนายบอกกับลูกชายไปว่าหลังจากแม่ตายลูกอย่าให้น้องๆออกไปเจอกับใครเด็ดขาดจนกว่าตัวของลูกจะอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีถ้าไม่อย่างนั้นพวกน้องๆจะถูกส่งไปยังสถานสงเคราะห์เพราะไม่มีผู้ปกครองคอยดูแล แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แม่จะบอกกับแจ็คซึ่งนั่นก็คือกล่องใส่เงินของพ่อแม่แอบเก็บมันเอาไว้ในลิ้นชักข้างหน้าต่างนั่นอีกด้วยเงินพวกนี้สามารถช่วยให้ลูกอยู่รอดได้แจ็คพอเห็นกล่องใส่เงินของพ่อเขาก็ไม่อยากจะใช้มันสักนิดแต่พอจะหันไปถามแม่ถึงเหตุผลที่เก็บกล่องเอาไว้คุณนายแมโรบนแม่ของแจ็คก็ได้ขาดใจตายไปเสียก่อนแล้วพอน้องๆอีกสามคนขึ้นมาแจ็คก็ได้อ่านจดหมายที่แม่เขียนเอาไว้ก่อนตายมันคือคำสั่งเสียที่คนเป็นแม่อยากให้ลูกทั้งสี่คนนั้นอยู่อย่างปลอดภัยหลังจากอ่านจดหมายจบแจ็คที่เป็นพี่ใหญ่สุดก็ได้สัญญากับน้องๆทั้งหลายว่าต่อไปนี้จะไม่มีสิ่งใดหรือใครก็ตามมาแยกเราจากกันได้พวกเราคือหนึ่งเดียวกันจนกว่าแจ็คจะอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีทว่าเพียงเวลาแค่ไม่กี่วันหลังจากฝังศพให้กับแม่ในช่วงเช้าที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นระหว่างที่เจนน้องสาวคนที่สามกำลังนั่งจัดดอกไม้จู่ๆก็ได้มีลูกกระสุนปริศนายิงเข้ามาใส่ที่หน้าต่างเจนพอเห็นก็ได้เดินไปส่องดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าที่ท้ายสวนไม่ไกลจากตัวบ้านมันมีผู้ชายคนหนึ่งถือปืนไรเฟิลเล็งมาที่นี่ด้วยแต่เหมือนคนที่ยิงเข้ามาก็แค่อยากจะเตือนส่วนเจนที่ดูเหมือนจะรู้จักชายคนนี้เป็นอย่างดีเธอก็ตกใจกรีดร้องลั่นเรียกให้พี่ลงมาช่วยขณะเดียวกันนั่นแจ็คที่กำลังเขียนสมุดไดอารี่เขาก็รีบทิ้งปากกาแล้ววิ่งลงไปหาเจนทันที หกเดือนต่อมาหลังจากสี่พี่น้องได้ทนใช้ชีวิตกันในบ้านไม่ได้ออกไปไหนเลยน้องชายคนรองอย่างบิลลี่ก็ไม่อยากอยู่ในบ้านอีกต่อไปแล้วเขาอยากออกไปข้างนอกแต่แจ็คก็บอกว่าออกไปไม่ได้ถ้าเกิดคนอื่นรู้เรื่องของแม่เราละก็พวกเราจะซวยเอาได้ส่วนด้านแซมที่วิ่งเล่นไปทั่วตัวบ้านแซมเขาก็ชอบเข้ามาฟ้องพี่ทั้งสามคนว่าในกำแพงบ้านเรามันมีผีอยู่ด้วยแต่เจ้าบิลลี่ก็บอกว่าไม่ใช่มันน่าจะเป็นเจ้าหนูยักษ์ที่นายชอบให้อาหารมันมากกว่าพอพูดไม่ทันจบเจ้าหนูที่แซมชอบให้อาหารก็เข้ามาพอดีต้องเป็นเจ้านี่แน่นอนที่มันส่งเสียงดังออกมาจากฝ้าเพดานและผนังส่วนด้านแจ็คที่ไม่อยากให้น้องกลัวก็เลยพูดขึ้นมาว่าผีมันมีจริงซะที่ไหนล่ะแต่ถ้ามันออกมาละก็เดี๋ยวพี่จะใช้กระสุนปืนนัดสุดท้ายยิงมันเอง หลังจากกินข้าวกันเสร็จแจ็คก็เดินขึ้นไปปิดผ้าคลุมที่มันหลุดออกมาจากบานกระจกแจ็คต้องปิดมันเอาไว้เพราะเขาเองก็กลัวว่าผีจะออกมาหลอกหลอนคนในบ้านหลังจากปิดผ้าเสร็จแจ็คก็เดินขึ้นบันไดไปหยุดอยู่ตรงหน้าประตูบานเก่าที่ตอนนี้มันถูกก่ออิฐบล็อกปิดเอาไว้อย่างแน่นหนาแจ็คที่เหมือนจะกลัวอะไรบางอย่างจากข้างในเขาก็ไม่กล้าจะเข้าไปใกล้พอถึงช่วงสายของวันแจ็คที่เป็นพี่ชายคนโตก็ต้องนำขนมปังที่ทุกคนช่วยกันทำไปส่งขายในเมืองขนมปังพวกนี้คือรายได้อย่างเดียวที่พวกเขาใช้ในการเอาชีวิตรอดหลังจากแจ็คปั่นจักรยานออกไปเจนกับแซมก็ขึ้นไปดูแผนที่ที่แจ็คเป็นคนวาดเอาไว้เพราะพวกน้องๆจะได้รู้ว่าเส้นทางที่ออกไปจากบ้านนั้นมันมีอะไรบ้างและสาเหตุที่มีแค่แจ็คคนเดียวที่ออกไปได้ นั่นก็เพราะว่าแจ็คโตพอที่จะไม่เผลอพูดเรื่องของแม่ออกไปหากว่าน้องๆออกไปจากบ้านละก็แจ็คกลัวว่าน้องจะพูดเรื่องของแม่ให้คนอื่นได้รู้แล้วนั่นก็จะทำให้ทุกคนโดนส่งไปยังศูนย์บ้านพักพิงพอเข้ามาในเมืองแจ็คก็รีบแวะไปส่งขนมปังก่อนเลยเป็นอันดับแรกคุณป้าเจ้าของร้านพอเห็นแจ็คก็ตกใจเพราะแจ็คไม่มาส่งขนมปังตั้งหนึ่งสัปดาห์ก่อนจากการคุณป้าขนมปังก็ได้ถามถึงแม่ของแจ็คด้วยว่าตอนนี้เธอหายไปไหนกันล่ะแจ็คพอโดนถามก็โกหกไปว่าแม่ตัวเองกำลังป่วยแถมอาการก็หนักมากไม่สามารถมาเจอใครได้ ฉากต่อมาตัดมายังที่ห้องสมุดแจ็คก็ได้แวะเอาหนังสือมาคืนแต่ว่าสาเหตุจริงๆที่แจ็คมาที่นี่ก็เพราะว่าเขาอยากมาเจอกับคนรักของตนซึ่งหญิงสาวผู้โชคดีนั้นก็คือเอลลี่นั่นเองทั้งสองคนรักกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าช่วงนี้เอลลี่ก็รู้สึกสงสัยในตัวของแจ็คมากๆเพราะหกเดือนที่ผ่านมาเอลลี่ไม่เห็นหน้าพวกน้องของแจ็คเลยสักคนเอลลี่จึงอยากจะไปเที่ยวบ้านแจ็คสักครั้งแต่แจ็คก็บอกว่าแม่ของเขาไม่ค่อยสบายมันคงไม่เหมาะเท่าไหร่ที่เอลลี่จะไปรบกวนท่านยืนคุยยืนจูบกันได้สักแป๊บจู่ๆก็ได้มีทนายรูปหล่อคนหนึ่งที่ชื่อทอมเดินเข้ามาแจ็คพอเห็นมีคนเข้ามาก็เลยไปหลบที่หลังตู้ชั้นวางหนังสือส่วนเจ้าทอมพอเห็นว่าเอลลี่อยู่คนเดียวไอ้หมอนี่ก็เลยพยายามจะจีบเอลลี่ด้วยการชวนเธอไปเที่ยวที่ต่างๆแต่ด้านเอลลี่ก็พยายามปฏิเสธกลับไปอย่างนุ่มนวลเพียงแต่ว่าเจ้าทอมมันก็ยังตือไม่เลิกแจ็คที่แอบฟังอยู่ด้านหลังก็เลยแกล้งทำเป็นเดินสะดุดล้มเพื่อทำให้เกิดเสียงดังทอมพอรู้ว่ามีคนอยู่ในห้องด้วยก็เลยเดินมาดูซิว่าใครกันที่ส่งเสียงดังแล้วพอทอมเห็นว่าคนคนนั้นเป็นแจ็คไอ้เจ้าทอมมันก็เลยถือโอกาสพูดเรื่องการโอนกรรมสิทธิ์ของบ้านหลังนั้นเลยก็แล้วกันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงฉันจะไปหาแม่ของแกที่บ้านเพื่อขอให้แม่ของแกเซ็นเอกสารให้หน่อยรวมถึงแม่ของนายต้องจ่ายเงินด้วยสองร้อยเหรียญเพื่อเป็นค่าธรรมเนียมแจ็คพอได้ยินแบบนี้ก็ถึงกับตัวซีดเพราะถ้าทอมรู้ว่าแม่ของแจ็คตายไปแล้วงานต้องเข้าแน่ๆพอกลับมาถึงบ้านแจ็คก็รีบนำเรื่องนี้ไปบอกกับน้องๆน้องๆพอรู้ว่าต้องใช้เงินมากขนาดนี้บิลลี่มันก็เลยเสนอให้ไปเอาเงินในกล่องนั้นมาใช้สิแต่เจนก็ไม่อยากให้ทำแบบนั้นเพราะว่าเงินในกล่องนั้นมันเป็นเงินสกปรกเราทุกคนรู้ดีว่าที่มาของเงินในกล่องนั้นมันมาจากไหนแต่ว่าบิลลี่ก็ไม่มีทางเลือกเพราะถ้าไม่มีเงินมาจ่ายทอมวันพรุ่งนี้ล่ะก็มีหวังทอมต้องรู้แน่ว่าแม่ของเราตายไปแล้วด้วยเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้นบิลลี่มันก็เลยวิ่งตรงไปที่ชายหาดเพื่อหยิบเอากล่องเหล็กของแม่ที่โดนทิ้งไว้กลับไปที่บ้านพอนำกลับไปให้แจ็คเปิดปรากฏว่าภายในกล่องก็ยังมีเงินอยู่จริงๆเพียงแต่ว่าเงินพวกนี้มันเป็นสกุลเงินปอนด์แต่ก็คงไม่ใช่ปัญหาแหละเพราะมันสามารถเอาไปแลกเป็นเงินดอลลาร์ได้แต่ด้านเจนเธอนั้นก็ยังไม่เห็นด้วยอยู่ดี เพราะว่าเงินก้อนนี้มันคือส่วนรวมความชั่วร้ายน้องแซมเองพอได้ฟังก็เห็นด้วยหากเราใช้เงินนี่ละก็เจ้าผีที่อยู่ในกำแพงมันต้องออกมาหลอกเราอีกแน่ๆผีในกระจกมันต้องโกรธแน่ถ้าเราเอาเงินมาใช้ทว่าพี่ใหญ่ทั้งสองคนก็ไม่กลัวเรื่องผีที่ว่าหลังจากได้เงินมาแล้วพี่น้องทั้งสี่ก็แยกกันไปเตรียมบ้านให้พร้อมแจกรีบทาสีเพดานที่มีคราบสีดำเปื้อนติดอยู่เจนพยายามฝึกปลอมลายเซ็นของแม่เอาให้เหมือนที่สุดส่วนเจ้าบิลลี่ซักล้างทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยจบด้วยพี่น้องทั้งสี่ช่วยกันจัดโต๊ะกับข้าวเพื่อเตรียมต้อนรับแขกที่กำลังจะมา เช้าวันต่อมาในจังหวะที่ทอมมาสั่นกระดิ่งที่หน้าประตูบ้านบิลลี่มันก็ได้ผสมน้ำมะนาวกับพืชอะไรบางอย่างหากว่าแผนของเราล้มเหลวแล้วก็เอาน้ำนี่ให้มันกินไปเลยแต่เจนก็ไม่อยากให้ทำแบบนี้เพราะถ้าเกิดทอมแพ้ขึ้นมาเขาอาจถึงตายเลยก็ได้พูดเถียงกันไม่ทันจบไอ้เจ้าทอมก็พยายามสั่นกระดิ่งให้แรงมากกว่าเดิมทำให้แจ็คต้องรีบวิ่งเปิดประตูออกไปให้ทอมเข้ามาในบ้านแล้วพอทั้งสองคนมานั่งคุยกันพวกเขาก็ไม่เสียเวลาพูดมากทอมเรียกเก็บเงินที่แม่ของแจ็คต้องจ่ายแจ็คที่เตรียมเงินมาแล้วก็รีบไปนำเงินมาให้แต่ว่าพอทอมเห็นว่ามันคือเงินสกุลปอนด์เขาก็ดูไม่พอใจมากๆเพราะมันต้องเสียเวลาไปแลกเงินส่วนด้านแจ็คก็บอกว่าเขาเผื่อค่าเสียเวลาลงไปแล้วถือว่าเป็นค่าที่ทอมช่วยจัดการเรื่องโฉนดที่ดินก็แล้วกันระหว่างที่กำลังนั่งนับเงินอยู่แจ็คก็ได้พูดขึ้นมาว่าตอนนี้แม่ของเขาป่วยหนักมากๆเธอรู้สึกอับอายที่ต้องให้คนอื่นมาเห็นสภาพของตัวเองแจ็คมันก็เลยขอเอาเอกสารขึ้นไปให้แม่เซ็นแทนได้หรือเปล่าทอมพอได้ฟังแบบนี้ก็ตอบตกลงยื่นเอกสารให้กับแจ็คส่วนด้านแจ็คพอได้เอกสารมาแล้วเขาก็รีบวิ่งขึ้นไปให้เจนช่วยปลอมลายเซ็นให้ทว่าเจนเธอก็ดันลนลานเกินไปเธอเซ็นไปสั่นไปด้วยความกลัวขณะเดียวกันที่ฝั่งของทอมหลังจากนั่งรออยู่นานแสนนานเจ้าทอมมันก็เลยแอบเดินเข้ามาในบ้านภายในบ้านหลังนี้มันเงียบสนิทไม่มีใครอยู่เลยสักคนแถมบานกระจกทั่วทั้งบ้านก็มีผ้าคลุมทิ้งเอาไว้ด้วยในทุกย่างก้าวของทอมนั้นมันดูเงียบแปลกๆมันเงียบมากจนน่าขนลุกเลยวินาทีเดียวกันที่ฝั่งของแจ็คพอเขาได้ยินเสียงฝีเท้าของทอมที่กำลังเดินเข้ามาใกล้แจ็คมันก็แกล้งทำเป็นคุยกับแม่แล้วรีบวิ่งเอาเอกสารมาส่งให้กับทอมทอมพอได้ลายเซ็นกับเงินที่ต้องการมาแล้วเขาก็ยอมจากไปแต่โดยดีส่วนแจ็คมันก็คอยยืนมองทอมอยู่คนเดียวที่หน้าประตูบ้านหลังจากทอมออกไปสี่พี่น้องก็พากันมาเล่นเกมกระดานพร้อมกับคุยเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้กันด้วยระหว่างเล่นเกมอยู่นั้นน้องแซมมันก็ดันเตะลูกเต๋าตกลงไปที่บันไดชั้นล่างแล้วพอแซมเดินไปเก็บจู่ๆผนังบ้านก็โดนทุบจากพลังงานอะไรบางอย่างจนทำให้ผ้าคลุมกระจกมันหลุดลงมา สามพี่น้องที่กำลังนั่งเล่นอยู่พอได้ยินเสียงทุบผนังแจ็คก็รีบพาน้องๆเข้าไปหลบในที่กระท่อมมันคือห้องที่พวกเขาสร้างเอาไว้เพื่อใช้ในการหลบภัยแจ็คที่กลัวว่าน้องจะเครียดก็เลยเปิดเพลงให้ทุกคนฟังจากนั้นแจ็คก็ออกไปปิดผ้าคลุมกระจกเอาไว้ดังเดิมทำให้ผีในผนังมันเงียบไปเองทว่าไม่ใช่เพียงแค่กระจกเท่านั้นที่เป็นปัญหาพอฝ้าเพดานด้านบนตอนนี้มันก็พังลงมาด้วยแล้วพอแจ็คปีนขึ้นไปดูเขาก็ได้เห็นตัวอะไรบางอย่างคลานผ่านหน้าไฟฉายไปอย่างเร็วแจ็คพอเห็นก็ตกใจตกลงมาหัวฟาดใส่พื้นไม่นานหลังจากนั้นแจ็คก็ตื่นขึ้นมาเจอน้องๆนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆเช้าวันต่อมาบิลลี่ก็เป็นคนที่ปีนขึ้นไปบนหลังคาเพื่อโยนกล่องใส่เงินของแม่ลงไปในปล่องไฟกล่องที่พวกเขาใช้ผ้าใบอย่างแน่นหนาปิดเอาไว้หากผีตัวนี้มันได้กล่องเงินไปแล้วก็มันคงไม่ออกมาหลอกคนในบ้านอีกก็เป็นไปได้ฉากต่อมาตัดมายังที่ฝั่งของเอลลี่ระหว่างทางที่เธอกำลังเดินกลับไปที่บ้านเจ้าทอมก็ได้ขี่รถมารับเธอเพื่อขออาสาไปส่งพอขึ้นมานั่งบนรถยนต์ทอมก็ได้ชวนเอลลี่ให้ย้ายไปกับเขาดีกว่าเราไปอยู่เมืองที่ใหญ่กว่านี้ดีกว่าไหมแต่ด้านเอลลี่ก็ปฏิเสธทอมพอโดนปฏิเสธเป็นรอบที่สองก็เลยพูดขึ้นมาว่าเป็นเพราะแจ็คใช่ไหมล่ะฉันขอแนะนำให้อยู่ห่างมันซะยังดีกว่าเธอไม่รู้ว่าแจ็คกับคนในบ้านหลังนั้นเป็นยังไงเอลลี่พอได้ฟังแบบนี้ก็พยายามเถียงแทนแจ็คว่าฉันรู้สิฉันได้ยินข่าวมาว่าพ่อของแจ็คค่อนข้างแย่แต่ทอมก็บอกว่าคำว่าค่อนข้างแย่นั้นมันยังน้อยไปเรื่องที่พ่อของแจ็คก่อเอาไว้นั้นมันยิ่งกว่าหายนะซะอีกหลายชั่วโมงต่อมาพอถึงตอนกลางคืนแจ็คก็ได้พาแซมมานั่งส่องไฟฉายเพื่อส่งสัญญาณไปหาเอลลี่เอลลี่พอได้ไฟฉายที่ส่องมาเป็นรหัสมอร์สทำให้เธอสามารถถอดออกมาเป็นข้อความจนรู้ว่าคนที่ส่งมาคือแซมและนี่เองก็คือวิธีการติดต่อระหว่างแจ็คกับเอลลี่ราวกับว่าทั้งสองคนนั้นกำลังคุยโทรศัพท์กันอยู่เลยส่วนด้านบิลลี่ที่อยู่กับเจนทั้งสองคนก็เอาแต่บ่นว่าอยากออกไปจากบ้านหลังนี้มากเจนเองก็อยากออกไปไม่แตกต่างกับบิลลี่เช้าวันต่อมาเอลลี่กับแจ็คก็ได้พากันไปนอนกอดที่ริมชายทะเลเอลลี่เธอก็เลยถือโอกาสถามหาพ่อของแจ็คแจ็คพอโดนถามก็บอกว่าพ่อของฉันเขาเป็นคนที่เลวร้ายมากๆที่เราหนีมาที่นี่ก็เพราะเรื่องนั้นแหละแต่ตอนนี้พ่อของฉันเขาตายไปแล้วเขาไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้อีกต่อไปเอลลี่พอได้ยินแบบนี้เธอก็คอยให้กำลังใจแจ็คอยู่ข้างๆวินาทีเดียวกันที่บนหน้าผาสูงใหญ่ปรากฏว่าทอมก็ได้แอบมองทั้งคู่อยู่ด้วยเท่ากับว่าตอนนี้ทอมก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเอลลี่กำลังเป็นแฟนกับแจ็คนั่นเองพอแจ็คกลับมาถึงบ้านไอ้เจ้าบิลลี่มันก็ไม่รู้โมโหมาจากไหนมันเข้ามาด่าแจ็คที่ออกไปไหนมาไหนได้แค่คนเดียวทำไมพี่ถึงออกไปได้แล้วทำไมพวกเราถึงออกไปไหนไม่ได้แจ็คที่ไม่มีเหตุผลจะมาเถียงกับน้องชายก็เลยให้เขาออกไปซะฉันไม่อยากคุยกับแกเรื่องนี้แต่ด้านบิลลี่ที่อารมณ์เสียก็ไม่อยากจะทนอีกต่อไปแล้ว หลังจากทั้งสองฝ่ายเลิกทะเลาะกันเจนก็ได้เข้ามาบอกกับแจ็คว่านายอย่าไปถือโทษโกรธบิลลี่เลยเขาแค่อิจฉาที่นายมีแฟนแล้วเขาก็ไม่ค่อยมีคนคุยด้วยเขาคงเครียดไปเองแหละวินาทีเดียวกันที่ฝั่งของแซมปรากฏว่าวันนี้แซมก็ได้แอบเปิดเข้าไปในห้องนอนของแม่ทำให้แซมเจอกับกระเป๋าใบใหญ่ที่มีของของพ่อตัวเองใส่เอาไว้อยู่แล้วพอแซมเปิดออกมาเขาก็ได้เจอกับหน้าหนังสือพิมพ์ใบหนึ่งที่ถูกตัดทิ้งเอาไว้หัวข้อข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์เขียนเอาไว้ว่าจับได้แล้วฆาตกรโหดแห่งนอร์สตันเสี้ยววินาทีที่แซมอ่านข้อความดังกล่าวจู่ๆมันก็มีเสียงกระจกดังแตกออกมาจากห้องข้างๆแล้วพอแซมเดินเข้าไปดูไกลๆประตูกระจกตู้เสื้อผ้ามันก็เปิดออกมาได้เองแซมพอเห็นก็กลัวจนต้องรีบดึงผ้าคลุมมาห่อตัวเองเอาไว้ส่วนพวกพี่ๆพอได้ยินเสียงร้องของแซมก็รีบพากันเข้ามาช่วยแซมออกมาจากห้องไม่นานพอแจ็คลุกขึ้นมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเจนก็บอกว่านั่นคือพ่อของเราเสียงกรีดร้องของเขายังออกมาหลอกหลอนพวกเราตลอดเวลาเราต้องนำศพของเขาไปฝังอย่างถูกพิธีกรรมตัวของเขาจะได้ไม่ออกมาหลอกหลอนเราได้อีกแต่ว่าแจ็คก็ไม่อยากทำแบบนั้นเพราะเขากลัวเกินกว่าจะเผชิญหน้ากับปัญหาตรงนี้ได้ ฉากต่อมาตัดมายังที่ห้องทำงานของทอมวันนี้ทอมมันก็ยังไม่เลิกชวนเอลลี่สักทีเอลลี่เธอก็ยังคงตอบเหมือนเดิมว่าเธอไม่คิดจะไปไหนกับทอมฉันไม่เคยคิดกับนายมากเกินกว่าเพื่อนไอ้เจ้าทอมพอโดนปฏิเสธเป็นรอบที่สามมันก็เลยหยิบเอกสารของพ่อแจ็คมาให้เอลลี่อ่านอ่านดูซาแล้วเธอจะรู้ความจริงว่าครอบครัวนั้นมันเป็นยังไงเอลลี่พอได้เอกสารมาแล้วก็ลองเปิดดูเอกสารทั้งหมดคือข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ที่พาดหัวข่าวว่าพ่อของแจ็คเป็นฆาตกรสิบสามศพลูกชายของฆาตกรเป็นคนให้การจับตัวพ่อของตัวเองแถมยังมีข่าวว่าเจนโดนพ่อทำร้ายด้วยแล้วตั้งแต่พ่อของแจ็คโดนจับตัวไปครอบครัวแมโรบนก็ได้หายตัวไปอย่างปริศนากลับมาที่ฝั่งของเจนระหว่างที่เธอกำลังปีนขึ้นไปบนบันไดเพื่อยื่นมือเข้าไปเล่นกับหนูที่อยู่บนฝ้าก็ได้มีมือของใครบางคนมาจับมือของเธอเจนพอโดนผีจับมือเธอก็ตกใจกรีดร้องลั่นแล้วรีบวิ่งลงมาล้างมือพร้อมกับนั่งร้องไห้ไปด้วยขณะเดียวกันด้านทอมหลังจากแยกกับเอลลี่ทอมมันก็ได้รับโทรศัพท์จากบริษัทเรื่องการเลื่อนตำแหน่งทางบริษัทมีการเปลี่ยนแปลงอยากให้ทอมเข้ามาซื้อหุ้นบริษัทแทนด้วยการซื้อครั้งนี้มันต้องใช้เงินมากกว่า ห้าพัน เหรียญพอวางสายโทรศัพท์เจ้าทอมมันก็เลยโมโหจับกระดาษบนโต๊ะปาทิ้งเงินตั้ง ห้าพัน ทอมจะไปหามาจากไหนกันหลังจากสงบสติอารมณ์ลงได้ทอมก็สังเกตเห็นลายเซ็นของคุณนายเมโรโบนที่ดูแล้วมันแปลกๆเป็นไปได้ว่าลายเซ็นนี้อาจโดนปลอมขึ้นมาพอหันไปหันมาทอมก็เห็นพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์เก่าที่เขียนเอาไว้ว่าเงินของสามีคุณนายที่โดนจับตัวไปขังคุกยังหาไม่เจอเงินนั้นมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น ปอนด์ทอมพออ่านข่าวนี้เขาก็รู้ทันทีว่าเงินสองร้อยปอนด์ที่แจ็คเอามาให้วันก่อนคือเงินอะไรทอมก็เลยตั้งใจจะไปเอาเงิน หนึ่งหมื่น ของแจ็คมาให้ได้เพราะยังไงมันก็เป็นเงินที่พ่อแจ็คขโมยมาจากคนอื่นอยู่แล้ว ฉากต่อมาตัดมายังที่บ้านของแจ็ค ทอมมันก็ได้เข้ามาขู่แจ็คเรื่องการปลอมลายเซ็น แต่ว่าเขาจะแกล้งทำเป็นปิดหูปิดตาให้ ฉันไม่สนว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ของแก แต่แกต้องนำเงิน หนึ่งหมื่น ปอนด์นั้นมาให้ฉันให้ได้ เอามาให้หมดเลย หนึ่งหมื่น ปอนด์ พอพูดจบทอมมันก็เดินออกไปจากบ้าน แล้วพอแจ็คเดินเข้ามาคุยเรื่องนี้กับน้องๆ พวกน้องทั้งหลายก็ไม่อยากให้นำเงินนี้ออกมาใช้อีกเลย ไม่งั้นผีของพ่อเรามันต้องออกมาหลอกเราอีกแน่ๆแล้วแถมตอนนี้กล่องเงินที่ว่าบิลลี่ก็เอาไปทิ้งในปล่องเตาผิงแล้วด้วย มันไม่มีทางที่เราจะเอาขึ้นมาได้ทว่าพอถึงตอนกลางคืน ไอ้เจ้าบิลลี่ก็ได้แอบปีนขึ้นไปบนหลังคา เพื่อใช้เชือกไต่ลงไปเก็บกล่องที่เขาทิ้งเอาไว้ก่อนหน้า เสี้ยววินาทีที่บิลลี่ลงไปถึงพื้นห้อง กลิ่นเหม็นเน่าจากศพหนูศพแมลงต่างๆ มันก็พุ่งเข้ามาใส่จมูกบิลลี่จนเขาแทบจะอ้วกไม่แน่ว่าผีที่พวกเขาขังเอาไว้ มันอาจจะยังมีชีวิตอยู่จริงๆ บิลลี่พยายามกลั้นใจจุดไฟส่องดูรอบๆ เพื่อหาว่ากล่องเงินที่เขาทิ้งมันอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วพอได้กล่องเงินมาแล้ว บิลลี่เขาก็รีบหยิบมันขึ้นมาแล้วปีนเชือกกลับไปด้านบนให้ไวที่สุด แต่แล้วทันใดนั้นเอง ก็ได้มีผู้ชายรูปร่างผอมบางคนหนึ่งโผล่ออกมาพยายามดึงเชือก เขาพยายามดึงลากให้บิลลี่ตกลงมาด้านล่าง จนทำให้บิลลี่เผลอทำกล่องเงินหลุดออกจากมือ แถมตัวของเขาเองก็เกือบจะตกลงไปด้วย บิลลี่พยายามสู้สุดใจกัดฟันตัดเชือกนั้นทิ้ง แล้วปีนออกมาจากปล่อง แล้วในจังหวะที่กำลังรีบคลานขึ้นมา หน้าท้องของบิลลี่ก็ดันไปเกี่ยวใส่แท่งเหล็กจนทำให้มีเลือดไหลออกมาเปื้อนเต็มตัว ท้ายที่สุดแล้วบิลลี่ก็ทำไม่สำเร็จ แถมบิลลี่ยังได้เจอกับผีตัวเป็นๆ ผีที่แซมอ้างว่ามันอยู่ในผนัง แต่นับว่ายังโชคดีที่บิลลี่ยังสามารถเอาตัวออกมาได้ เช้าวันต่อมาแจ็คก็ตื่นขึ้นมาเห็นเจนกำลังช่วยทำแผลให้กับบิลลี่ บิลลี่ก็เลยบอกแจ็คไปว่าไอ้หมอนั่นมันยังไม่ตาย เราต้องหาทางจัดการเขาให้ได้ มันใช้วิธีตวงน้ำฝนกิน รวมถึงจับพวกหนูบนหลังคากินประทังชีวิตด้วย เราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อฆ่ามันซ้ำอีกครั้ง แต่แจ็คที่ไม่อยากฟังเขาก็ไม่กล้าตัดสินใจ แจ็คไม่อยากเข้าไปในห้องนั้น เขาไม่อยากทำอะไรสักอย่าง แม้รู้ว่ามันยังอยู่ตามที่บิลลี่บอกแต่ด้านบิลลี่เขาก็ยังกดดันต่อไปไม่เลิกว่าเราปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ เราต้องเข้าไปฆ่ามันจะได้จบๆไปสักที แจ็คพอโดนกดดันหนักมากขึ้นเรื่อยๆ เขาก็เป็นลมล้มลงไปนอนชักตาค้างอยู่บนพื้น เจนพอเห็นว่าอาการของพี่ชายไม่ค่อยจะดี เธอจึงหันไปบอกกับบิลลี่ว่าเราต้องการให้เอลลี่ช่วย มีแค่เอลลี่คนเดียวเท่านั้นที่เราไว้ใจได้ พอถึงตอนกลางคืน ระหว่างที่เอลลี่กำลังนั่งอ่านหนังสือ เธอก็เห็นแสงไฟที่ส่องมาจากบ้านของแมโรโบน แล้วพอเอลลี่นำรหัสมอสนั้นมาแปลงเป็นข้อความ เธอก็สามารถถอดออกมาเป็นข้อความได้ว่า พรุ่งนี้ไปที่ลูกตาของก้อนหินหัวกะโหลก เช้าวันต่อมาเอลลี่ก็ได้เดินไปยังก้อนหินรูปกะโหลกพอเดินไปดูที่ลูกตาเธอก็พบว่ามีสมุดบันทึกของแจ็ควางทิ้งเอาไว้ด้วยวินาทีเดียวกันด้านทอมวันนี้ทอมก็ได้เข้ามาเอาเงินที่คุยกับแจ็คไว้เมื่อวานแต่พอมาถึงบ้านหลังนี้ก็ไม่มีใครอยู่เลยสักคนตัดกลับมาที่ฝั่งของเอลลี่เธอก็ได้อ่านบันทึกมาจนถึงวันที่แม่ของแจ็คตายทำให้เอลลี่รู้แล้วว่าแจ็คโกหกมาตลอดว่าแม่ของเขานั้นป่วยอยู่ตามด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อหกเดือนก่อนย้อนกลับไปยังเหตุการณ์ก่อนหน้านี้วันที่มีคนยิงปืนเข้ามาในบ้านปรากฏว่าคนคนนั้นก็คือพ่อของพวกเด็กๆแจ็คพอเห็นก็เลยพาน้องๆขึ้นไปขังไว้บนห้องใต้หลังคาเพื่อไม่ให้ใครสามารถเข้ามาทำร้ายน้องๆได้จากนั้นแจ็คก็ลงไปเจอกับพ่อเพื่อส่งกล่องเหล็กคืนให้กับเขาทว่าพอแจ็คตามไปถึงที่ชายหาดแจ็คกลับโดนฆาตกรคนนี้จับโยนลงชายหาดหลังจากที่มันจัดการแจ็คได้ฆาตกรชั่วคนนี้ก็บุกเข้าไปในบ้านมันพยายามพังประตูเข้าไปหาคนที่ซ่อนอยู่ในห้องแต่ว่าประตูบานนี้มันก็แข็งแรงเกินกว่าจะพังเข้ามาได้ทำให้ฆาตกรต้องขึ้นไปบนหลังคาเพื่อไต่ลงมาจากทางปล่องไฟแทนบิลลี่ที่เป็นคนโตสุดในหมู่น้องๆทั้งสามคนเขาก็หยิบไม้ขึ้นมาพยายามสู้กับฆาตกรที่เป็นพ่อของตัวเอง ขณะเดียวกันด้านแจ็คเขาก็ตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองนั้นยังไม่ตายแจ็คจึงรีบวิ่งกลับไปที่บ้านเพื่อช่วยน้องๆระหว่างทางแจ็คก็ได้เจอกับปืนที่พ่อวางทิ้งเอาไว้ด้วยพอแจ็คขึ้นไปถึงห้องใต้หลังคาเสียงของพ่อแจ็คก็ตะโกนออกมาให้แจ็คเปิดประตูซะแต่นอกจากเสียงของฆาตกรรายนี้ก็ไม่มีเสียงอื่นใดดังมาเลยไม่มีทั้งเสียงของบิลลี่และเสียงของเจนดังออกมาจากประตูทำให้แจ็คเข้าใจว่าทั้งสามคนที่เขาสาบานว่าจะปกป้องให้ได้ตอนนี้พวกเขาได้จากโลกไปแล้วแล้วด้วยเหตุนี้เองแจ็คก็เลยต้องนำปูนมาก่อปิดประตูห้องใต้หลังคารวมถึงปิดช่องด้านบนปล่องไม่ให้พ่อตามขึ้นมาได้กลับมายังปัจจุบันตอนนี้ทอมก็ได้ใช้ค้อนปอนทุบใส่ผนังเพื่อเปิดเข้าไปยังห้องที่ซ่อนอยู่ใต้หลังคาเขาพยายามจะหาเงินที่แจ็คซ่อนเอาไว้ให้ได้แต่พอเขาเปิดประตูเข้าไปทอมก็ต้องรีบเอามือปิดจมูกทันทีเพราะข้างบนนี้มันเหม็นมากๆแล้วพอเดินไปได้สักหน่อยข้างๆทางก็มีวัตถุอะไรบางอย่างถูกผ้าคลุมห่อเอาไว้พอทอมเปิดผ้าคลุมออกดูปรากฏว่าที่นอนอยู่ตรงนั้นก็คือสามชีวิตตระกูลแมโรโบนตอนนี้พวกเขากลายเป็นศพแห้งเหี่ยวเจ้าทอมพอเห็นก็เลยเข้าใจแล้วว่ารอยเปื้อนดำๆที่อยู่บนฝ้าก่อนหน้านี้มันคืออะไรที่แท้มันคือน้ำที่ออกมาจากศพทั้งสามคนนั่นเองกลับมายังอดีตอีกครั้งหลังจากทอมรู้ว่าตัวเองไม่เหลือใครอีกต่อไป ทอมก็เลยตัดสินใจจะตามน้องๆไปด้วยแต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงเรียกของน้องๆดังมาจากในกระท่อมมันคือ shelter ที่พวกเขาช่วยกันสร้างแล้วพอแจ็คคลานเข้าไปดูเขาก็ได้เจอกับน้องทั้งสามคนที่กำลังนอนรออยู่กลายเป็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาแจ็คเป็นคนที่สร้างภาพของน้องๆขึ้นมาเองเขาจินตนาการว่าทั้งสามคนยังอยู่กับตนทำให้แจ็คเป็นคนหลายบุคลิกในทุกครั้งที่แจ็คทำอะไรในบ้านความจริงแล้วแจ็คนั่นแหละที่เป็นคนทำคนเดียวทั้งตอนจัดบ้านก่อนที่ทอมจะมารวมถึงบาดแผลบนท้องของบิลลี่ความจริงแล้วมันก็อยู่บนท้องของแจ็คนั่นแหละส่วนเสียงที่ดังมาจากในกำแพงที่แซมกลัวแท้จริงแล้วมันไม่ใช่ผีแต่มันเป็นเสียงของพ่อแจ็คที่เขาทิ้งเอาไว้ให้ตายกลับมายังปัจจุบันหลังจากเอลลี่อ่านบันทึกจนจบเธอก็ไม่สามารถกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้เอลลี่รีบวิ่งตรงไปที่บ้านของแจ็คเพื่อตามหาคนรักของตนแล้วนั่นเองก็ทำให้เอลลี่ได้เจอกับกระเป๋าของทอมที่มันวางทิ้งเอาไว้บนโต๊ะกินข้าวแสดงว่าตอนนี้ทอมก็อยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันเอลลี่พยายามเรียกหาแจ็คแต่แจ็คก็ไม่ตอบกระทั่งเธอเดินขึ้นไปชั้นบนจนได้เจอกับกระท่อมที่มีเสียงของแจ็คดังออกมาพอเอลลี่คลานเข้าไปดูเธอก็ได้เจอกับแจ็คที่กำลังแสดงบทเป็นคนทั้งสี่คนแจ็คนั่งสับไปสับมาราวกับว่ากำลังคุยกันทั้งสี่คนจริงๆเอลลี่พอได้เห็นแบบนี้เธอก็พยายามจะเข้าไปบอกให้แจ็คหยุดส่วนด้านแจ็คพอเห็นว่าเอลลี่เข้ามาเขาก็ขอร้องให้เธอออกไปด้วยโปรดอย่าเข้ามาที่นี่หากไม่อย่างนั้นพวกเขาจะหายตัวไปเธอออกไปซะไม่อย่างนั้นน้องๆของฉันจะไม่กลับมาเอลลี่พอโดนตะโกนไล่ออกมาเธอก็ได้แต่ร้องไห้ยอมถอยออกมาแต่โดยดีทว่าก่อนที่เธอจะออกไปจากบ้านเอลลี่ก็ได้ยินเสียงดังลงมาจากห้องใต้หลังคาพอเอลลี่เดินขึ้นไปดูเธอก็ได้เจอกับศพของทั้งสามคนที่นอนตายอยู่เอลลี่ที่ร้องไห้อยู่ก่อนแล้วก็เลยร้องหนักขึ้นไปอีกพอเดินเข้ามาท้ายห้องปรากฏว่าเธอก็ได้เจอกับทอมที่ตอนนี้กำลังนอนเอามือปิดแผลที่คอเอลลี่พอเห็นก็ถามทอมไปว่าใครเป็นคนทำร้ายนายแบบนี้เจ้าทอมที่ยังไม่ตายมันก็พยายามส่งสายตาบอกให้เอลลี่ระวังข้างหลังแล้วพอเอลลี่หันไปดูปรากฏว่าฆาตกรสิบสามศพพ่อของแจ็คมันก็ยังไม่ตายจริงๆด้วยเอลลี่พอเห็นก็พยายามซ่อนตัวหลังตู้เสื้อผ้าแต่เจ้าฆาตกรรายนี้มันก็ไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไปมันรับรู้ได้ว่าเอลลี่อยู่ที่นี่เอลลี่เองพอรู้ว่าตัวเองไม่น่าจะหนีรอดแล้วเธอจึงพยายามตะโกนเรียกให้แจ็คมาช่วยส่วนด้านแจ็คพอได้ยินเสียงของเอลลี่เขาก็ไม่กล้าจะขึ้นไปเพราะแจ็คไม่กล้าสู้กับพ่อตรงๆตัดกลับมายังด้านเอลลี่ที่ตอนนี้กำลังใส่เดี่ยวกับฆาตกรสิบสามศพเธอก็เป็นฝ่ายที่เสียเปรียบมากๆเอลลี่จึงเปลี่ยนไปตะโกนเรียกหาบิลลี่บิลลี่นายขึ้นมาช่วยฉันด้วยแจ็คพอได้ยินชื่อคำว่าบิลลี่เขาก็เลยเปลี่ยนบุคลิกกลายเป็นบิลลี่แทนเพราะว่าบิลลี่นั้นเป็นคนที่สู้คนมากกว่าแจ็คพอบิลลี่ในร่างแจ็ควิ่งขึ้นมาบนห้องเขาก็ใช้ปืนยิงเจ้าฆาตกรชั่วจนตายเอลลี่พอเห็นก็เข้าไปโอบกอดแจ็คเอาไว้ด้วยความห่วงใย ส่วนแจ็คที่ตอนนี้กลายเป็นคนหลายบุคลิกไปแล้ว เขาก็เอาแต่ยืนนิ่งไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครกันแน่สิบแปด สัปดาห์ต่อมา เอลลี่ก็ได้เข้าไปรับยาที่ใช้ในการรักษาแจ็ค คุณหมอประจำโรงพยาบาลก็เลยแนะนำให้เอลลี่ออกมาซะ เพราะว่าเธอยังสาวและสวยมาก การรักกับคนจิตป่วยแบบนั้นจะไปมีความสุขอะไรกัน แต่ด้านเอลลี่ก็ไม่คิดจะทำตามที่หมอบอกความรักของเธอมีแค่แจ็คคนเดียวเท่านั้น พอกลับมาถึงบ้าน ปรากฏว่าเอลลี่ก็ไม่เคยเอายาให้แจ็คกินเลยสักเม็ดเดียว ตัวของเธอกับแจ็คใช้ชีวิตร่วมกันโดยที่แจ็คยังมีน้องๆอยู่ข้างๆ แถมวันนี้ก็ยังเป็นวันเกิดของแจ็คด้วย เอลลี่เธอก็เลยมอบรูปถ่ายที่เคยถ่ายเอาไว้เมื่อปีก่อนให้กับแจ็คแจ็คพอได้เห็นรูปถ่ายของน้องๆ เขาก็เงยหน้าขึ้นไปมองทุ่งหญ้าที่อยู่หน้าบ้าน ทำให้แจ็คได้เห็นน้องๆทั้งสามคน ที่พวกเขากำลังวิ่งมาร่วมงานวันเกิดด้วยรอยยิ้ม มันคือรอยยิ้มที่จะอยู่กับแจ็คและเอลลี่ตลอดไป แล้วเรื่องราวของแมโรโบน ตระกูลปีศาจก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ